สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิกสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้นไม่ใช่ไพ่ร้ายเนาะไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของ เขาคนนั้นได้เป็นไพ่ The Magician แล้วก็เป็นไพ่ Seven of Pentacles นะครับ The Fool ไพ่ Seven of Cups สองถ้วย สองอ่า The Lover นะครับ แล้วก็เป็นไพ่ห้าดาบ ไพ่ Eight of Swords แล้วก็เป็นไพ่ Page of Cups อิทธิพลไพ่ใบสุดท้ายคือเป็นไพ่ Four of Pentacles อิทธิพลใต้สำรับนะครับเป็นไพ่ The Justice ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับเท่าที่ดูมานะครับ ในช่วงเดือนสิงหาคมเนี้ยความรักความสัมพันธ์เริ่มมีโอกาสมีความหวังเริ่มการคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นกับในเรื่องของความสัมพันธ์ในหลายๆราศีเลยนะครับรวมไปถึงราศีพิจิกลัคนาพิจิกด้วยเช่นกันนะครับก็ถือว่ามีโอกาสแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าไพ่เสียจริงๆอะนะครับมีอยู่แค่ใบเดียวนะนอกนั้นก็นิดๆหน่อยๆแล้วก็มีไพ่ดีขึ้นมาเยอะเลยดังนั้นชาวพิจิกแล้วก็ลัคนาพิจิกอาจจะกำลังเข้าใกล้นะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เขาเปิดรับหรือสามารถที่จะปรับและเคลียร์กันได้ดีขึ้นใครที่มีปัญหาในเรื่องของ mindset การคิดการตัดสินใจกับในเรื่องของมุมมองทัศนคตินะครับกับในเรื่องของคู่ครองคนรักบอกเลยว่าค่อยๆประคับประคองแล้วก็สมดุล balance ให้ดีที่สุดนะครับแล้วตัวคุณจะได้ commitment ที่ดีหรือสามารถที่จะมีความรักความสัมพันธ์นั้นไปในทิศทางที่เป็นเป็น positive นะครับกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แน่นอนแต่ให้ตัวคุณเองนะครับพยายามโฟกัสในเรื่องของตัวตนของเราเองก่อนเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเติมเต็มนะครับกับในเรื่องของตัวเราเองนะครับแล้วเราก็จะค่อนข้างดูเป็น positive พอ positive เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับความรักความสัมพันธ์มันก็จะค่อยๆดีขึ้นเองตามจริงแล้วอ่ะความรักความสัมพันธ์ดูเหมือนมันยากมากเลยนะครับเพราะเราต้องเอ่อเขาเรียกว่าเหมือนเราต้องพยายามรู้ด้วยว่าความรักความสัมพันธ์น่ะเรากับเขาเนี่ยอยู่ในโหมดไหนมุมมองไหนอะไรยังไงเราต้องเรียนรู้เราต้องปรับเราต้องเข้าใจนะครับแต่หลายคนบอกว่า หลายคนจากการมาดูดวงอะนะครับมาบอกว่าเขาคิดยังไงกับหนูอะไรแบบเนี้ยเขาคิดยังไงกับผมแบบเนี้ยนะครับแสดงว่าเราอาจจะยังไม่เข้าใจเขาแต่บางคนอาจจะเข้าใจแต่แค่ยังไม่ชัวร์ก็เลยอยากแบบเขาเรียกอะไรล่ะเหมือน confirm จาก ดวงก็ได้บางคนอาจจะมีแบบนี้ก็ได้นะครับแต่อยากจะบอกว่าบางทีแล้วอะความรักความสัมพันธ์อะถ้าเราไม่รู้อะไรเลยกับในเรื่องของความสัมพันธ์ให้ตัวเราเองนะครับพยายามที่จะต้องเปิดรับพลังงานในทางมุมบวก positive ให้มากหน่อยเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นอิสระต่อใจนะครับกับตัวเราแล้วก็ตัวเขาด้วยถ้าเราไม่ negative กับเขาเนี่ยความรักความสัมพันธ์ยังไงมันก็ไปต่อได้อยู่แล้วนะครับมันก็ปรับได้จูนได้เพราะว่าเขาเนี่ยยังมีโอกาสที่จะยังรักเราชอบเราหรือยังเป็นคู่กับเราได้ถ้าตัวเราเองเปิดรับพลังงานแล้วรู้จักที่จะอดทนกับการรอคอยหน่อยนะครับบางคนบอกว่าถ้าหนูรอคอยมาสองปีสามปีห้าปียังต้องรอคอยไหมคำตอบคือไม่นะครับถ้าคุณอดทนมานานเกินไปแสดงว่ามันความอดทนของคุณมันโอเวอร์เกินแล้วอะนะครับมันเกินไปกว่าสิ่งที่ควรจะต้องรับได้แล้วแปลว่าเราต้องรู้จักพอแล้วต่างหากถ้าคุณถึงขั้นเบอร์นั้นนะแปลว่าคุณต้องรู้จักพอแล้วนะเพราะอะไรเพราะถ้าเกิดคุณอดทนไปมากกว่านี้มันมีแต่จะ คือไม่ตอบโจทย์อะเพราะว่าคุณสะสมความรู้สึกไว้นานเกินไปเราเลยมีความรู้สึกโหยหาถูกไหมครับแต่ถ้าเราปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพยายามเอ่อเขาเรียกเฟดออกมาจากความสัมพันธ์นะอย่างที่บอกแหละถ้าเราทำอะไรมากเกินไปมันก็ไม่ยุติธรรมเพราะอะไรครับเราจะรู้สึกว่าเราทำฝ่ายเดียวแต่เขาไม่ทำอะไรเลยเขากินแรงหรือเขาเอาเปรียบแบบนั้นเป็นต้นนะครับ ก็มาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกและแนะนำอะไรสำหรับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกกันบ้างนะครับไพ่บอกว่าตัวตนของเขาเนี่ยได้เป็นไพ่เป็นนี้เลยเจ็ดเหรียญนะครับเจ็ดเหรียญในที่นี้แปลว่าเขาอาจจะกำลังรอคุณอยู่หรือกำลังดูพฤติกรรมนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์หรือเขาอาจจะอยากให้คุณรอคอยอยู่เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับมีอิทธิพลไพ่ใบนี้ นะครับ Justice แล้วก็มีอิทธิพลไพ่สรุปก็คือเป็นไพ่ สี่เหรียญ สี่เหรียญแปลว่าเขาต้องการ safe zone ต้องการสิ่งที่ปลอดภัย การมีความรักความสัมพันธ์เขาต้องการ safe zone นะครับนะเขาต้องการ safe zone แต่ถ้าคุณเป็น safe zone ให้เขาไม่ได้ เรากับเขาก็คงมีปัญหากันแน่นอนถูกไหมครับใครจะอยากอยู่กับคนที่ไม่ใช่ safe zone ล่ะเขาก็ต้องอยากอยู่กับคนที่เป็น safe zone อยู่แล้วถูกไหมเขารู้สึกปลอดภัยไงแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราเยอะเกินไปเราล้ำเส้นเกินไปนะครับเขาก็จะมีความรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม บางคนอาจจะบอกว่าแล้วมันมันยุติธรรมตรงไหนมันบิดเบี้ยวมาตั้งแต่คุณแล้วบางคนอาจจะคิดแบบนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับบางคนอาจจะบอกว่าฉันทำดีกับคุณแทบตายแต่คุณมาบอกว่าฉันต้องการโลกส่วนตัวฉันต้องการแบบนั้นฉันต้องการแบบนี้เห็นไหมครับการต่างมุมมองเป็นแบบนี้แหละ คุณมองมุมมองของตัวเองคุณก็จะคิดว่าเขาเอาเปรียบเราเสมอแต่ถ้าเกิดเรานะครับไปมองมุมมองเขาเขาก็จะรู้สึกว่าอยู่กับเราอะถึงแม้เขาจะทำผิดแต่เขาก็อึดอัดที่ต้องมาแบกรับภาระถูกจับผิดถูกแบบนั่นแบบนี้เขาเหมือนกับว่าเขาทำผิดแค่ครั้งสองครั้งแต่คุณจับผิดเขาเป็นสิบเป็นร้อยครั้งแบบนั้นเป็นต้นเขาก็คิดมุมเขาเหมือนกันดังนั้นน่ะมันเป็นปัญหาโลกแตกนะครับ ถ้าเราไม่รู้จักเรียนรู้และพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ผมถึงย้ำแล้วย้ำอีกว่าเราต้องเรียนรู้และพัฒนากับในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้ามันไปต่อมันก็ดีไปแต่ถ้ามันไปต่อกันไม่ได้เราคิดว่าเขาเอาเปรียบเราเกินไปเราคิดว่าเขาไม่พัฒนาเราคงเข้ากับเขาไม่ได้หรอกเขามองเราในแง่ลบเสมอหรือเรามองโลกเขาในแง่ลบเสมอมันก็ไปต่อกันไม่ได้จริงๆถูกไหมเพราะมันไม่สมดุลกันแล้วเขาคิดอย่างเราคิดอย่างมันจะสมดุลกันตรงไหนล่ะถูกไหมครับอืมมันไม่เหมือนกันอะประมาณนั้นก็อยากจะบอกว่า ความรักความสัมพันธ์น่ะถ้ามันเสียสมดุลมันก็ไปต่อยากดังนั้นเนี่ยเขากำลังมองและพิจารณาอยู่นะครับว่าเขากับเราเนี่ยนะครับจะมีความรู้สึกไปในทางไหนถ้ามันดีเขาพร้อมที่จะเปิดรับและแก้ไขนะครับถ้ามันดีนะเขาพร้อมที่จะแก้ไขนะครับเพราะว่าอะไร The Magician มา The Magician แปลว่าการเปลี่ยนแปลงการแก้ไขนะครับเพราะอะไรเขายังรักคุณอยู่เห็นไหม สองถ้วยนะครับ The Lover มาโอ้โหอะไรจะโชคดีขนาดนี้แค่ใบใดใบหนึ่งนะก็ถือว่าเป็นความรักที่ดีงามแล้วชาวพิจิกได้สองใบเลยนะ แปลว่าเขารู้สึกอันนี้มันเป็นความรู้สึกของเขานะแปลว่าในใจของเขาก็ยังรักคุณมากเลยนะหรือยังต้องการหรือยังจริงใจกับคุณมากคุณรู้ไหมครับชาวพิจิก คุณน่ะได้เรือนคู่ครองคนรักน่ะเป็นเรือนราศีพฤษภ ซึ่งราศีพฤษภเป็นราศีที่ยึดติดและยึดมั่นที่สุดและก็เป็นราศีของความรักและความผูกพันที่สุดในสิบสองราศีเลยคุณได้คนที่เป็นคนที่รักจริงและรักจังมากๆเลยนะกับในเรื่องของดวงชะตา แต่ในช่วงของปีนี้และไปอีกเจ็ดปีดาวมฤตยูคือดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงพลิกผันเนี่ยเข้ามาในเรือนความมั่นคง มันจะทำให้ทุกอย่างดูสั่นคลอนไปหมด ดูเหมือนมั่นคงแต่ก็ยังสั่นคลอนอยู่ตลอดเวลานะครับจะไปแหล่ไม่ไปแหล่จะอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อเนี่ย มันแปลว่าเราต้องรู้จักปรับและเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ถูกไหมครับนั่นคือวิธีที่ถูกต้องผมแก้สมการให้คุณแล้วบอกให้คุณแล้วดังนั้นทำนะครับอยู่ที่ตัวคุณเองทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยมันเหมือนหาเงินน่ะนะครับคุณเหนื่อยมากคุณก็ได้รับผลตอบแทนที่มากบางคนนะครับเหนื่อยน้อยหน่อยคุณก็ได้รับผลตอบแทนที่น้อยนะครับหรือ คุณตีปริศนาในสิ่งที่ผมพูดได้มากเท่าไหร่ คุณก็จะได้ความรักความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเขายังรักเราอยู่ เขาต้องการเขาจะให้ commitment กับคุณ หรือนะครับอย่าว่าแต่ commitment เลย แต่งงานก็ได้ ถ้าเกิดคุณนะครับ follow ตามในสิ่งที่เขาต้องการ สิ่งที่เขาต้องการคืออะไร ใบนี้เลย The Fool เขาต้องการอิสระนะครับ เขาต้องการที่จะให้คุณกับเขาสมดุลและ balance กันนะ ไม่มากไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไป อะไรที่ดีมันก็ยังคงอยู่ต่อไป อะไรที่ไม่ดีนะครับ เราก็ควรจะต้องตัดและ delete ออกไป และเราก็ต้องเป็น safe zone ให้กับตัวเขาให้ดีด้วยนะครับ เขาต้องการอยู่ สาม อย่างนะ อย่างแรกเลยคืออิสระ อย่างที่สองคือต้องการ safe zone อย่างที่สามคือต้องการความยุติธรรมที่เท่าเทียมนะครับนะแบบนั้นเป็นต้น ถ้าคุณทำพฤติกรรม สาม อย่างนี้ได้ คุณจะแก้ไขสมการความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีในอดีตนั้นไปในทิศทางที่ดี ตอนนี้เขากำลังทดสอบคุณอยู่ก็ได้ หรือเขาอาจจะกำลังมองคุณก็ได้นะครับ แบบนั้นเป็นต้นเนาะ แต่จริงๆอ่ะ ผมอยากจะบอกว่าบางอย่างนะ เราก็คงต้องพยายามหันนะครับ คุยกันดีๆ ดูกันให้มากนะครับ เพราะว่าบางทีแล้วอ่ะ ความรักความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเราเนี่ย ถ้าเราทำอะไรที่มันดูไม่โอเค ถ้าเราทำอะไรที่เขาแบบฟุ้งซ่าน วิตกกังวล คิดเยอะ คิดมากเนี่ยนะครับ มันมีไพ่แบบนี้ด้วยนะ เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยเนี่ยแปลว่าอารมณ์ความรู้สึกที่ค่อนข้างอ่อนไหว แล้วก็เซนซิทีฟง่าย กับในเรื่องของมุมมองความรักความสัมพันธ์ มันจะทำให้ตัวเรากับเขาบั่นทอนกัน ถ้าคุณนะครับทะเลาะกับเขา หรือคุณกำลังมี mindset ที่มันขัดแย้งกับเขาอะ เขาจะมีความรู้สึกที่ค่อนข้าง negative นะครับ จากที่เขาแบบอยากจะให้ commit อยากจะมีความรักความสัมพันธ์ที่มันพัฒนากลับกลายเป็นอะไรที่ดูแย่ลงนะครับ หรือเป็นอะไรที่เขาต้องการ safe zone หรือเขาอาจจะแบบถอยห่างออกจากความสัมพันธ์ เพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นยุติหรือคลี่คลาย เขากำลังจับตามองดูอยู่ว่าตัวเราเข้าใจเขาหรือยัง หรือดูแล้วนะครับว่าประเมินแล้วว่าความรักความสัมพันธ์นั้นมันไปต่อได้ไหม ถ้าไปต่อเขาก็พร้อมที่จะไปต่อกับคุณ แต่ถ้าคุณนะครับทำกลับด้านในสิ่งที่เขาต้องการ มันก็จะยากมากๆที่เขาจะเปิดรับคุณนะครับ มันอยู่ที่ว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับยอมรับที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือเปล่า หรือคุณเองนะครับเตรียมรับในเรื่องของสิ่งที่ดีเรียนรู้และพัฒนากับในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขามากหรือน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้เราต้องพยายามดูสถานการณ์นะครับ แล้วก็พิเคราะห์พิจารณาไปในทิศทางที่มันต้องล้อไปตามกันให้มากที่สุดนะครับ ก็อยากจะบอกอีกสักนิดนึงว่าชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะครับความรักความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะลงตัวกันได้ค่อนข้างสูงมากๆเลยแต่นะครับถ้าผิดทางมีโอกาสที่จะทะเลาะกันได้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกมีหนึ่งดาบเกิดขึ้นด้วยถ้าไปถูกทางเขาจะตัดสินใจเลือกคุณนะครับไพ่หนึ่งดาบคือการตัดสินใจการเอาชนะนะครับหรือการมี ความสมหวังเพราะว่าชัยชนะความสำเร็จเข้าข้างแล้วนะครับหมายความว่าเขาอ่ะมีโอกาสที่จะตัดสินใจเลือกเราถ้าตัวเราเองนะครับประพฤติปฏิบัติไปในทิศทางที่ดีดังนั้นเราต้องประคับประคองใส่ใจดูแลเขาให้มากหน่อยเด็กถือถ้วยนะครับประคับประคองไปอะไรที่มันเป็นปัญหาความหงุดหงิดความรู้สึกไม่ได้ดังใจก็ค่อยๆประคับประคองไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งแบบ just หรืออย่าเพิ่งที่จะแบบเอาความตอบเอาความจริงใดๆถ้าเราพยายามนะครับไม่ล้ำเส้นไม่ไม่แบบ เขาเรียกว่าอะไรยอมถอยก้าวหนึ่งเพื่อให้เขามี safe zone ของตัวเองถ้าเราเป็น safe zone ที่ดีให้กับตัวเขา นะครับเขาจะติดคุณแบบ ไว้ใจคุณติดคุณมากๆเลยแต่ถ้าคุณไม่ให้ safe zone เขานะ บอกเลยว่าความรักความสัมพันธ์มันก็ไปต่อกันยากมากๆเลยเพราะว่าอะไรครับเพราะเขารู้สึกว่าเขาหวาดระแวงทุกครั้งที่อยู่กับเราเพราะเราไม่ใช่ safe zone ของเขาเขาจะไปหา safe zone ที่อื่นที่ไม่ใช่ตัวคุณดังนั้นปัญหามันก็จะเริ่มเกิดขึ้นไปเรื่อยๆเห็นไหมครับมันอยู่ที่ตัวเราเองอะให้ safe zone ที่ดีสำหรับตัวเขาแล้วหรือยังถ้าทำได้ทุกอย่างจะดีขึ้นแต่ถ้าทำไม่ได้นะครับความรักความสัมพันธ์มีแต่จะทรุดแล้วก็ทรงแล้วก็แย่นะครับแบบนั้นเป็นต้นแต่ยังไงความรักความสัมพันธ์มันมีโอกาสที่จะลงตัวแต่วงเล็บและขีดเส้นใต้นะครับไม่ต้องดราม่านะเพราะทุกคนไม่ได้แปลว่าได้ทุกคนนะครับอยู่ที่ว่าตัวเราให้ safe zone ให้อิสระกับการตัดสินใจของเขามากหรือน้อยแค่ไหนไม่จัดเขานะครับให้ความสมดุลกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับแล้วความรักที่มันมีปัญหาจะค่อยๆคลี่คลายและเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ